การใช้งานโมดูล Pulse Width Mod ควบคุมมอเตอร์ ดี ซี นะครับ สำหรับการทำงานของวงจรนี้จะใช้พอร์ต อาร์ ซี สอง เป็นสัญญาณ output เพื่อแสดงผลทางมอเตอร์ ดี ซี นะครับ เราเปิดโปรแกรม ซี ซี เอส ขึ้นนะครับ เพื่อจะเขียนโค้ดลงนะครับ ลบข้อมูลเก่าก่อนนะจากนั้นไปที่ New เพื่อจะทำหน้ากระดาษใหม่นะครับ จากนั้นเราก็เลือกไดนะครับ เราไว้ไดดี เราก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น Pulse Width Mod สาม นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Pulse Width Mod สาม แล้วก็ทำการเซฟ แล้วก็เขียนโค้ดลงนะครับ จากนั้นก็สำรวจดูว่าโค้ดของเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ที่จะแก้ไขนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการ compile นะครับ ดูว่าโค้ดเราผ่านหรือเปล่านะครับ นี่คือการต่อวงจรให้ดูว่าการทำงานหรือการต่อเป็นแบบไหนนะครับสำหรับการ burn ไอ ซี นะครับ เราก็จะเปิดโปรแกรม PICkit ขึ้นมานะครับ จากนั้นทำการลบข้อมูลเก่าในตัว ไอ ซี ออกนะครับ แล้วไปที่ไฟล์ เพื่อจะจากนั้นเราก็เลือกหาที่เราเซฟไว้นะครับ ไว้ได้ดี ที่ Pulse Width Mod สาม นะครับ ก็กด Open นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ไว้นะครับ กดที่ปุ่มไว้เพื่อทำการ burn ข้อมูลลง ไอ ซี นะครับ นี่คือการทดลองงานจริงนะครับ ของอุปกรณ์จริงนะครับ สังเกตที่มอเตอร์นะครับ เราจะเปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ สองวินาทีนะครับ จากนั้นมอเตอร์ก็ทำการหมุน ค่อยๆหมุนให้เร็วขึ้นนะครับ สังเกตที่มอเตอร์ดีๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะหมุนไปประมาณ สิบ วินาทีนะครับ จากนั้นมอเตอร์ก็ค่อยๆดับลงนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นใหม่นะครับ นี่คือการทำงานของโมดูล Pulse Width Mod ควบคุมมอเตอร์ ดี ซี นะครับ